วันนี้เราจะพาทุกคนไปพบกับนักท่องเที่ยวชาวญี่ปุ่นกันนะครับ พวกเขามีชื่อว่าคุณปุคระ คุณจิโค และคุณนัสึครับ ทั้งสามท่านเป็นเจ้าของช่อง YouTube ชื่อว่าจะไปนะครับ สามารถไปกดติดตามและชมคลิปเต็มจากช่องของพวกเธอได้เลยครับ วันนี้พวกเธอมาสำรวจตลาดที่เอกมัยครับ ซึ่งเป็นตลาดท้องถิ่นที่มีคนไทยมาเดินส่วนใหญ่ บรรยากาศตลาดดูคึกคักและเต็มไปด้วยสีสันของชาวบ้านครับ ระหว่างที่เดินเล่นตามถนนใหญ่ มีเสียงทักทายจากฝั่งตรงข้ามดังขึ้นว่า Hello สวัสดีค่ะ พวกเธอดีใจมากครับ และพูดว่าพวกเขาทักทายพวกเรา จากนั้นพวกเธอก็เดินข้ามถนนไปหาอย่างเป็นมิตร แต่ก็ระวังรถกันอย่างดีครับ เมื่อข้ามถนนไปถึง พวกเธอเจอร้านค้าขายน้ำชากาแฟและลอตเตอรี่ แม่ค้าและคนในตลาดต่างพากันยิ้มแย้มและทักทายอย่างเป็นกันเอง แม่ค้าถามว่า สวัสดีค่ะ คุณมาจากประเทศอะไรคะ สองสาวตอบกลับด้วยรอยยิ้มว่าฉันมาจากญี่ปุ่นค่ะ บรรยากาศเต็มไปด้วยความอบอุ่นและเสียงหัวเราะ จากนั้นพวกเธอสั่งชาไทยหนึ่งแก้ว แม่ค้าทำชาเย็นให้เสร็จอย่างคล่องแคล่ว พวกเธอดูท่าทางตื่นเต้นและพูดว่ามันต้องหวานแน่เลย ราคาแค่ 25 บาท แต่ชาเย็นแก้วนี้ดูน่ากินมากครับ แม่ค้าถามพวกเธอว่า รู้จักโกโบริไหมคะ แต่พวกเธอทำหน้างงๆ คงไม่เข้าใจคำถามครับ เมื่อได้ชาไทยมา พวกเธอถือแก้วชาโชว์และพูดว่า ราคาแค่ 25 บาทเองค่ะ จากนั้นลองชิมชาไทยดูครับ เธอพูดทันทีว่าหวานแต่มันอร่อยมาก เธอบอกแม่ค้าด้วยรอยยิ้มว่าอร่อยค่ะ รสชาติของชาเย็นทำให้เธอรู้สึกสดชื่นในยามเช้า เธอให้เพื่อนลองชิมและทุกคนดูปลื้มกับชาไทยแก้วนี้มากครับ ก่อนเดินจากไป พวกเธอโบกมือลาและกล่าวคำว่าซาโยนาระ ทุกคนมีแต่รอยยิ้มและเสียงหัวเราะ เป็นภาพที่น่ารักและอบอุ่นมากครับ สองสาวพูดอย่างประทับใจว่า คนไทยใจดีและเป็นมิตรมากๆเลยค่ะ พวกเธอรู้สึกอบอุ่นและประทับใจในน้ำใจของคนไทย ระหว่างเดินตลาด พวกเธอเห็นกล้วยน้ำว้าขายหวีละ 40 บาท ทั้งสองคนแปลกใจมากและพูดว่า กล้วยหวีนี้ถูกมากค่ะ ถ้าเป็นที่ญี่ปุ่น 3 ลูกก็ 40 บาทแล้ว พวกเธอหัวเราะและพูดถึงความแตกต่างของราคาที่ชัดเจน เดินต่อมาไม่นาน พวกเธอหยุดที่ร้านขายป๊อปคอร์น หนึ่งในสองสาวพูดขึ้นว่า ซื้ออันนี้ไปนั่งดูหนังที่บ้านกันน่าจะดีนะ พร้อมเสียงหัวเราะอย่างมีความสุข เมื่อพวกเธอถามราคาป๊อปคอร์น เจ้าของร้านกลับพูดด้วยรอยยิ้มว่า ผมให้ฟรีครับ ทำเอาสองสาวตกใจและพูดว่า โอ้ คนไทยใจดีขนาดนี้เลยเหรอคะ พวกเธอยิ้มกว้างและกล่าวขอบคุณอย่างจริงใจ พร้อมชมว่าเจ้าของร้านเป็นพ่อค้าที่ใจดีและน่ารักมาก บรรยากาศตลาดเอกมัยในวันนั้นเต็มไปด้วยความอบอุ่น สองสาวพูดว่า พ่อค้าแม่ค้าที่นี่มีมิตรไมตรีกับนักท่องเที่ยวมากเลยค่ะ พวกเธอย้ำอีกครั้งว่า โอ้ เขาใจดีมากๆเลยค่ะ เป็นอะไรที่ประทับใจมากจริงๆ วันนี้พวกเธอได้รับน้ำใจจากคนไทยตั้งแต่เช้า พร้อมพูดส่งท้ายว่า มันเป็นความรู้สึกที่ดีจริงๆเลยค่ะ เดินมาถึงหน้าร้านขายปาท่องโก๋ พ่อค้าหยิบปาท่องโก๋ให้สาวญี่ปุ่นพร้อมพูดว่า ลองกินดูนะครับ สาวญี่ปุ่นคนหนึ่งถือของเยอะจนเพื่อนของเธอรีบเข้ามาช่วยถือ ทั้งคู่ยิ้มและพูดว่า ตลาดนี้มีแต่คนใจดีจริง ๆ ค่ะ เธอลองกินปาท่องโก๋ที่ทอดร้อนๆและชมว่า อร่อยค่ะ มันอร่อยมากเลยค่ะ พ่อค้าบอกพวกเธอว่า นี่คืออาหารเช้าของคนไทยนิยมกินคู่กับชาหรือกาแฟครับ ไม่ไกลจากนั้น พ่อค้าป๊อปคอร์นก็หยิบถุงหูหิ้วมาใส่ถุงป๊อปคอร์นให้พวกเธอ สองสาวมองหน้ากันแล้วยิ้ม พร้อมพูดว่า น้ำใจคนไทยช่างน่ารักมากๆค่ะ พวกเธอบอกว่า วันนี้ช่างมีความสุขจริง ๆ ค่ะ พ่อค้าปาท่องโก๋เล่าให้ฟังว่า เขาต้องมาทอดปาท่องโก๋ตั้งแต่ตี 4และปาท่องโก๋ตัวละ2 บาทเท่านั้น สองสาวหัวเราะและเปรียบว่า เหมือนโดนัททอดเลยค่ะ แต่รสชาติไม่เหมือนกันมันอร่อยมากจริง ๆ ก่อนเดินจากไป พวกเธอยกมือไหว้ขอบคุณพ่อค้าและพูดว่า ขอบคุณมากค่ะ พ่อค้ารับไหว้และยิ้มพร้อมตอบว่า ขอบคุณเช่นกันครับ สาวญี่ปุ่นทั้งสองกล่าวว่า คนไทยรักคนญี่ปุ่น คงไม่ใช่คำพูดเกินจริงเลย พวกเธอพูดปิดท้ายด้วยความซาบซึ้งว่า น้ำใจของทุกคนในวันนี้ทำให้เรารู้สึกตื้นตันจนน้ำตาจะไหลเลย พวกเธอเดินไปเจอร้านขายหน้ากากอนามัย เพราะหน้ากากของพวกเธอใกล้หมดแล้ว พ่อค้ายิ้มให้และพูดว่า ไม่ต้องห่วงครับแถมให้ฟรี ทั้งสองคนตื้นตันใจและพูดพร้อมรอยยิ้มว่า ขอบคุณมากค่ะคนไทยใจดีจริง ๆ เดินต่อมาพวกเธอแวะร้านกาแฟ สั่งกาแฟเย็นแก้วโปรดลองดื่มแล้วพูดว่า อร่อยมากค่ะชื่นใจสุดๆ แต่ยังไม่จบ พวกเธอเจอพ่อค้าขายน้ำส้มคั้น พ่อค้าเดินเข้ามาพร้อมยื่นน้ำส้มให้คนละขวด พร้อมพูดว่า แจกฟรีครับยินดีต้อนรับนะครับ พวกเธอตะลึงกับน้ำใจนี้และพูดว่า ฉันอยากจะร้องไห้ทำไมพวกเขาใจดีกันขนาดนี้ น้ำตาแห่งความสุขไหลออกมา พวกเธอพูดด้วยหัวใจอิ่มเอมว่า ทุกคนมีความสุข ทั้งผู้ให้และผู้รับค่ะ วันนี้มีความสุขมากๆ ก็อย่าลืมติดตามคลิปเต็มได้ในช่องของพวกเธอได้เลยนะครับ เป็นช่องที่น่ารักอีกช่องหนึ่งเลยครับ เราลองมาฟังคอมเมนต์กันนะครับ ว่าคนที่ได้ชมคลิปนี้แล้วจะมีความคิดเห็นยังไง เริ่มกันที่คอมเมนต์แรกบอกว่า พ่อค้าแม่ค้าที่มีน้ำใจแบบนี้ทำให้นักท่องเที่ยวประทับใจมากขอชื่นชมค่ะ ความคิดเห็นถัดมาบอกว่า น้ำใจคนไทยยืนหนึ่งจริง ๆ ครับ นี่คือเสน่ห์ที่หาไม่ได้ในประเทศอื่น คอมเมนต์ต่อมาบอกว่า ดูแล้วน้ำตาจะไหลตามค่ะ คนไทยใจดีเกินไป อีกคอมเมนต์บอกว่า ภูมิใจที่เกิดเป็นคนไทยค่ะ น้ำใจและรอยยิ้มคือสิ่งที่ทำให้เรามีเอกลักษณ์ คอมเมนต์ถัดมาจากเจ้าของช่องเองกล่าวว่า ฉันรู้สึกซาบซึ้งกับความใจดีของคนไทยมาก แม้ว่าฉันจะมาที่นี่แค่3 ครั้ง แต่ทุกครั้งก็เต็มไปด้วยความประทับใจ ครั้งหน้าฉันจะกลับมาอีกแน่นอนค่ะ อีกคอมเมนต์กล่าวว่า การให้และรอยยิ้มคือการสื่อสารที่ดีที่สุด พ่อค้าคนไทยทำให้คนดูคลิปนี้ยิ้มตามเลยครับ ความคิดเห็นถัดมาบอกว่า ในบรรดาคนต่างชาติ คนไทยชอบคนญี่ปุ่นมากที่สุด ไม่ใช่ว่าพวกเขาจะแจกฟรีทุกคนนะครับ ส่วนคอมเมนต์ต่อมาของชาวญี่ปุ่นเขียนว่า ขอบคุณที่แนะนำตลาดที่มีน้ำใจที่สุดในกรุงเทพครับ ปกติผมมักจะเดินทางไปพัทยาบ่อย แต่ครั้งหน้าว่าจะลองพักใกล้เอกมัย แล้วจะไปดูให้ได้ครับ และอีกคอมเมนต์จากคนญี่ปุ่นอีกท่านบอกว่า คนไทยชอบญี่ปุ่นมากและเคารพคนญี่ปุ่น คนญี่ปุ่นเองก็ใจดีเหมือนกันครับ ไว้เจอกันนะครับ ความคิดเห็นถัดมาบอกว่า พ่อค้าแม่ค้าใจดีมากๆครับ และร้านกาแฟนั้นตกแต่งก็น่ารัก พร้อมกับใจดีด้วย ขอบพระคุณพี่ผู้ชายเสื้อขาวจากน้ำส้ม ดูคลิปนี้แล้วมีความสุขจริงๆครับ ความคิดเห็นถัดมาบอกว่า พ่อค้าแม่ค้าน่ารักมากเลยครับ ขอบคุณจริงที่ทำให้บ้านเมืองของเราน่าอยู่ยิ่งขึ้นขึ้นไป ไม่ได้แสวงหาแต่ผลกำไรจากนักท่องเที่ยว เมืองไทยต้องอย่างนี้สิครับ ขอบคุณครับที่มาเที่ยวบ้านเรา คอมเมนต์ต่อมาบอกว่า ทั้งสองคนน่ารักและอารมณ์ดี หัวเราะตลอดเลย พ่อค้าแม่ค้าคงเห็นพวกคุณน่ารัก เลยให้ของมาฟรีๆ มาเที่ยวบ่อยๆนะครับ คอมเมนต์ถัดมาบอกว่า คนไทยรักคนญี่ปุ่น ญี่ปุ่นไทยแลนด์ เราเป็นเพื่อนที่ดีต่อกันเสมอมา เป็นสองประเทศที่วัฒนธรรม ที่สำคัญมากๆคล้ายๆกัน คือการรู้จักเคารพซึ่งกันและกัน การรู้จักให้เกียรติกัน เป็นสิ่งสำคัญที่สุดของมนุษย์ ซึ่งเรื่องแบบนี้จะหาได้ยาก ขอให้สาวๆเจแปนเที่ยวไทยให้สนุกและปลอดภัยในทุกๆเวลา ความคิดเห็นถัดมาบอกว่า คนไทยเรื่องการต้อนรับขับสู้ไม่ว่าจะเป็นกับคนไทยด้วยกันหรือต่างชาติ ไม่ให้เสียชื่ออยู่แล้ว มีน้ำใจบางคนใจสปอร์ตมากกลัวใจจริงๆ คอมเมนต์ต่อมาบอกว่า ก็เพราะพวกคุณน่ารักและนิสัยดี ใครๆเห็นก็รู้สึกดีและคนไทยใจดีอยู่แล้วครับ ขอให้มีความสุขทุกวันและขอให้พระคุ้มครองคุณ ความคิดเห็นต่อมาบอกว่า เป็นคลิปที่อบอุ่นหัวใจมากๆเลยครับ พ่อค้าแม่ค้าใจมากๆ และปิดท้ายด้วยคำพูดจากผู้ชมที่ว่า ไทยกับญี่ปุ่นเป็นมหามิตรกันมานานแล้ว ยินดีต้อนรับเสมอครับ